เขาคิดจะถอดใจจากคุณบ้างหรือเปล่า ทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย เขาจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม รักทางไกล หนทางไกล ความห่างไกล จะเป็นปัญหาของคุณหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูพลังงานความรักของพวกคุณทั้งคู่กันค่ะ ว่าเขาคนนั้นของคุณคิดจะถอดใจจากคุณหรือเปล่า Four of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน The Hermit Four of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Knight of Pentacles Ace of Wands The Devil Page of Pentacles เขาคนนั้นของคุณไม่เคยคิดที่จะถอดใจไปจากคุณเลย แม้ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อาจจะมีหลายๆ ครั้งที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความไม่เข้าใจ Devil บ่งบอกถึงความรักอารมณ์ความรู้สึก บางครั้งคุณหรือเขาหรือไพ่อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้ คุณอาจจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ มีความหึงหวงกันจนเกินไป ลุ่มหลงซึ่งกันและกัน จนบางครั้งทำให้ขาดสติและขาดอารมณ์ได้ Four of Pentacles บ่งบอกถึงความใส่ใจ การดูแลเอาใจใส่ และรวมไปถึงความหึงหวง ความหวงแหน คุณกับเขารักกันมาก และค่อนข้างที่จะมีความหึงหวงกันพอสมควร คุณคือคนรักของเขา Two of Cups บ่งบอกถึงการเป็นคู่รักระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาเป็นคู่รักที่เคยผูกพันต่อกันมา ทำให้ความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความมั่นคง Four of Wands บ่งบอกถึงความรักและจิตใจที่มั่นคง เขาคนนี้ของคุณไม่เคยคิดที่จะถอดใจไปจากคุณเลย เขาได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวและมั่นคงแล้ว Ace of Swords บ่งบอกถึงความเด็ดขาด ความมั่นคง การตัดสินใจที่ชัดเจนและแน่วแน่ เขาคนนี้เป็นคนที่สม่ำเสมอ ทำอะไรต่อเนื่อง และในความรักที่มีกับคุณก็เช่นกัน เขาคนนี้ไม่เคยคิดที่จะถอดใจไปจากคุณเลย ไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณกับเขามีปัญหากัน หรือทะเลาะกันก็ตาม เขาเข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ และเป็นเรื่องของความหึงหวง คุณกับเขาต่างใส่ใจและดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี Hermit เพราะคุณกับเขาต่างเคยเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมา เคยแยกจากต่างคนต่างอาจจะเคยมีกำแพง กำแพงที่สูงพอสมควร คุณกับเขาค่อนข้างจะคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียว และการจะอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตคู่ จึงทำให้คุณค่อนข้างที่จะกังวล ว่าเขาคิดจะถอดใจไปจากคุณบ้างหรือเปล่า ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานของความรักไพ่ Two of Cups บ่งบอกถึงการที่คุณทั้งคู่เป็นคนรักที่ดีต่อกัน เป็นความรักที่ดี และความรักของเขาที่มีต่อคุณนั้น เป็นความรักที่มั่นคง มั่นคงจริงๆ หมายถึงการที่เขาคิดจะไปไกลถึงขั้นการเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ Page of Pentacles บ่งบอกถึงการที่ต่างคนต่างรู้จักปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าคุณกับเขามีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกัน หรือมีความหึงหวงกันจนเกินไป ขอให้คุณทั้งคู่ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง คุณทั้งคู่พร้อมที่จะเป็นสิ่งดี ๆ ให้กันและกัน คุณและเขาได้ตัดสินใจที่อย่างเด็ดขาดและชัดเจนแล้ว เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ